สวัสดีค่ะทุกคน คดีนี้เป็นคดีของซอนยา อีวานอฟ เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เธอเกิดและโตที่阿拉สกา เมืองที่เธออาศัยอยู่เป็นเมืองชนบทเล็กๆ มีผู้อาศัยอยู่ไม่ถึง หกร้อย คน ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ซอนยามีความฝันเมื่อเธอเรียนจบชั้นมัธยมปลาย เธออยากเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในฮาวาย แต่ฐานะทางบ้านของเธอค่อนข้างยากจน ดังนั้นถ้าเธออยากเรียนต่อมหาวิทยาลัย เธอต้องทำงานเก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียน เธอต้องการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ให้ได้มากที่สุด เมื่ออายุได้ สิบหก ปี เธอจึงตัดสินใจย้ายไปหางานทำที่อีกเมืองหนึ่ง เพื่อจะได้มีเงินส่งตัวเองเรียน เมืองที่เธอย้ายไปเป็นเมืองที่ทันสมัยและพัฒนามากที่สุดใน阿拉สก้าในขณะนั้น เธอเริ่มต้นเรียนและทำงานไปด้วยอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อไล่ตามความฝันของตัวเองเป็นเวลากว่า สาม ปี เธอต้องทำงานอย่างหนักและใช้จ่ายอย่างประหยัด จนในที่สุดซอนยาก็เก็บเงินได้มากพอที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัย เธอสมัครเรียนและจ่ายเงินค่าเทอมเรียบร้อย แต่อีกไม่กี่สัปดาห์ก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันสาม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซอนยาและเพื่อนร่วมห้องของเธอได้รับเชิญไปงานเลี้ยง จนเวลาประมาณเที่ยงคืน ซอนยาตัดสินใจกลับไปที่หอพักเพื่อพักผ่อน แต่ในตอนนั้นเธอเกรงใจเพื่อนร่วมห้อง เธอไม่อยากขัดความสุขของเพื่อน เพราะเพื่อนกำลังสนุกอยู่กับงานเลี้ยง และเมืองนี้เป็นเมืองที่เงียบสงบ มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มาก คนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวอินูอิตพื้นเมือง ซึ่งพวกเขาเป็นชนพื้นเมืองที่เรียบง่ายและชอบความสงบ และทุกคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เมืองนี้เป็นเมืองที่เงียบสงบและอัตราการเกิดคดีอาชญากรรมค่อนข้างต่ำ เมื่อซอนยาบอกเพื่อนว่าเธออยากกลับห้องไปพักผ่อน และเธอสามารถเดินกลับหอพักไปเองคนเดียวได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนร่วมห้องของซอนยากลับมาที่ห้องพัก แต่เธอไม่เห็นซอนยาอยู่ในห้อง และเมื่อเธอไปทำงานซอนยาก็ยังไม่มาทำงาน และโทรศัพท์ของซอนยาก็ไม่สามารถติดต่อได้ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนร่วมห้องจึงได้โทรแจ้งการหายตัวไปของซอนยากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจเช็คภายในห้องพักของซอนยาและเพื่อน ในห้องเจ้าหน้าที่ยังพบหนังสือเดินทาง บัตรธนาคาร และเอกสารส่วนตัวทุกอย่างของเธอยังอยู่ภายในห้อง ทำให้เจ้าหน้าที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ซอนยาจะออกจากเมืองนี้โดยเธอไม่นำเอกสารส่วนตัวไปด้วย เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจำนวนมากเริ่มออกค้นหาตัวเธอ เนื่องจากเมืองนี้เป็นเมืองขนาดเล็ก เจ้าหน้าที่และผู้คนที่นี่จึงคุ้นเคยกับพื้นที่เป็นอย่างดี ทำให้การค้นหาดำเนินไปอย่างรวดเร็วจนเวลาสามทุ่มของวันที่ สิบสาม สิงหาคม เจ้าหน้าที่พบร่างของซอนยาในพื้นที่ป่าทึบที่เงียบสงบ ผลการชันสูตรเธอถูกละเมิดและเธอเสียชีวิตจากการถูกยิงที่ศีรษะ เมืองที่เงียบสงบตอนนี้ได้เกิดคดีฆาตกรรมโหด ทำให้ผู้คนในเมืองอยู่กันอย่างวิตกและหวาดกลัว เมืองแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แค่เพียงแปดนายเท่านั้น แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องการจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด จากการตรวจเช็คสถานที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบรอยยางล้อรถอยู่ไกลๆ มีเศษสีรถสีน้ำเงินติดอยู่บนกิ่งก้านของต้นไม้ เป็นไปได้ว่าฆาตกรอาจขับรถออกจากสถานที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว จนรถไปขูดกับกิ่งไม้ทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่า คนร้ายในคดีนี้เขาใช้รถยนต์สีน้ำเงิน จากการตรวจเช็คประวัติของซอนยาเธอรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อดอนนี่ ดอนนี่ชอบและหลงไหลซอนยาเป็นอย่างมาก เขาตามจีบเธอมานานแล้ว แต่ซอนยาปฏิเสธดอนนี่อย่างสุภาพว่าทั้งคู่เป็นได้เพียงแค่เพื่อนกัน แต่ดอนนี่ยังไม่ละความพยายาม เขายังตามจีบซอนยา และเก็บรูปถ่ายของเธอไว้ในโทรศัพท์มือถือของเขา และมันบังเอิญมากที่ดอนนี่เป็นเจ้าของรถกระบะสีน้ำเงิน ทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญของตำรวจ เจ้าหน้าที่นำตัวดอนนี่มาสอบปากคำทันที แต่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ โดยดอนนี่บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองในตอนนั้น แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ถามถึงที่อยู่ของเขา ดอนนี่ไม่ตอบ เขาก้มหน้านิ่งเหมือนเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่าง หนึ่งวันหลังจากนำตัวดอนนี่มาสอบสวน เจ้าหน้าที่ได้รับหมายค้นเพื่อเข้าตรวจค้นบ้านของดอนนี่ ในสวนหลังบ้านเจ้าหน้าที่พบรถกระบะสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบสีขาวหนึ่งคู่ที่มีคราบเลือดติดอยู่ ผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงินที่มีรอยเปื้อนเลือดและปืนล่าสัตว์อีกสามกระบอก ซึ่งปืนทั้งสามกระบอกมีคราบเลือดติดอยู่ จากหลักฐานทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เกือบมั่นใจแล้วว่า ดอนนี่น่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้ เจ้าหน้าที่ได้นำตัวดอนนี่มาสอบสวนอีกครั้ง และนำหลักฐานที่พบที่บ้านของดอนนี่ไปตรวจวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ การสอบสวนในครั้งที่สองดอนนี่บอกว่า เลือดที่พบในบ้านของเขาทั้งหมดเป็นเลือดของสัตว์ไม่ใช่เลือดของมนุษย์ ในวันที่เกิดคดีฆาตกรรมเขาได้ออกไปล่าสัตว์นอกเมือง ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ในเมืองที่เกิดคดี แต่ที่เขาไม่ได้บอกเจ้าหน้าที่ เพราะเขาไม่ได้มีใบอนุญาตให้ล่าสัตว์ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะปกปิดมันไว้ แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อในคำให้การของดอนนี่ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจรอผลตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ และในไม่กี่วันผลการตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ก็ออกมาว่าเลือดที่พบในบ้านของดอนนี่ทั้งหมดนั้นเป็นเลือดของหมูป่า นอกจากนี้ร่องรอย ดี เอ็น เอ ที่ปืนทั้งสามกระบอกก็ไม่ตรงกับบาดแผลอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุกับซอนยา ซึ่งหมายความว่าดอนนี่ไม่ใช่คนร้ายในคดีนี้ เจ้าหน้าที่จึงปล่อยตัวเขาไป แต่สำหรับข้อหาการล่าสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่พักเรื่องนี้ไว้ชั่วคราว แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ารถสีฟ้าน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในคดีนี้ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจเช็คยานพาหนะทุกคันในเมือง เนื่องจากเมืองนี้มีผู้อาศัยอยู่ไม่มาก ทำให้ตำรวจสามารถระบุรถผู้ต้องสงสัยได้อย่างรวดเร็ว และผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนคือเบนจามิน เขามีอายุ ยี่สิบสาม ปี เขาไม่ได้อาศัยอยู่ที่เมืองนี้ เบนจามินมาที่เมืองนี้เพราะแฟนสาวของเขาอาศัยอยู่ที่เมืองนี้ และรถของเขาเป็นรถเก๋งสีน้ำเงิน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจเช็คบันทึกการเดินทางจากรถของเบนจามิน เขามาถึงเมืองที่เกิดเหตุในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง สิงหาคม แต่ผลการชันสูตรระบุว่าซอนยาถูกฆาตกรรมในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม และ ดี เอ็น เอ ของเขาไม่ตรงกับฆาตกร เห็นได้ชัดว่าเบนจามินไม่ใช่ฆาตกรในคดีนี้ เจ้าหน้าที่ยังคงสืบหาตัวฆาตกรต่อไป แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่พบรถสีน้ำเงิน หรือคนร้ายอาจจะไม่ได้ขับรถสีน้ำเงิน ในเดือนกันยายนประมาณหนึ่งเดือนหลังเกิดคดี เจ้าหน้าที่ได้รับสายจากหญิงสาวปริศนารายหนึ่ง เธออ้างว่าเธอเห็นซอนย่าในคืนที่เกิดเหตุ ในตอนนั้นเธอกำลังนำขยะไปทิ้ง เธอบังเอิญเห็นซอนย่ากำลังเดินมุ่งหน้ากลับที่พัก สองสาวจึงได้กล่าวทักทายกันเพียงสั้นๆ และในตอนนั้นเธอสังเกตเห็นรถตำรวจหนึ่งคันจอดอยู่หน้าซอนย่า ซอนย่าได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนนั้นสั้นๆ ก่อนที่เธอจะขึ้นรถตำรวจคันนั้นไป เธอบอกว่าเธอไม่เห็นหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้น หญิงสาวรายนั้นบอกว่าที่เธอไม่ออกมาเร็วกว่านี้ เพราะเธอกลัวจะมีปัญหา แต่ตอนนี้เธอทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะเธอเห็นว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ เธอจึงตัดสินใจโทรมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ เมื่อได้ยินดังนั้น เจ้าหน้าที่ที่รับสายก็รู้สึกตกใจในตอนแรก และนึกได้ว่ารถตำรวจในตอนนั้นเป็นรถโทนสีน้ำเงินขาว และผู้กระทำความผิดในคดีนี้อาจเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ การได้รับข้อมูลนี้ ทำให้รู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่จึงไม่พบรถสีน้ำเงินที่ก่อคดี ความจริงคือคนร้ายอาจอยู่ใต้จมูกของเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เอง เมืองนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแปดนายที่คอยดูแลความปลอดภัยให้ผู้คนในเมือง ชาวเมืองนี้ไว้วางใจเจ้าหน้าที่ทั้งแปดนายเป็นอย่างมาก หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้รับสายตัดสินใจยังไม่เปิดเผยข้อมูลนี้กับใครเลย เธอเลือกรายงานเรื่องนี้ไปยังหัวหน้าตำรวจอย่างเงียบๆ และเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายตัดสินใจสอบสวนเรื่องนี้อย่างเงียบๆ จากการตรวจเช็คมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในคืนที่เกิดเหตุสองนายคือ เจ้าหน้าที่พอลเขามีอายุ สามสิบหก ปี และเจ้าหน้าที่โอเว่นเขามีอายุ สี่สิบสอง ปี เมื่อถูกสอบสวนพอลได้บอกว่าเขาไม่ได้ออกไปลาดตระเวนในคืนที่เกิดเหตุ เขาอยู่ที่สถานีตำรวจตลอดเวลาเพื่อเขียนรายงาน ส่วนโอเว่นเขาบอกว่าตัวเขาออกไปขับรถลาดตระเวนใกล้บาร์แห่งหนึ่ง แล้วเขากลับมาที่สถานีตำรวจในเวลาประมาณตีสี่ เมื่อเป็นเช่นนี้ตำรวจทั้งสองนายจึงถูกส่งไปเข้าเครื่องจับเท็จ แต่ที่เมืองนี้ไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าว ทั้งคู่จึงต้องไปอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเมืองที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในรัฐ และในเย็นวันเดียวกันนั้น สถานีตำรวจได้รับจดหมายจากคนร้าย โดยในจดหมายได้เขียนว่า เขารู้สึกขำที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยเพื่อนร่วมงานตำรวจด้วยกันเอง และเขาได้เขียนต่อว่าเขานี่แหละเป็นคนร้ายตัวจริง และเจ้าหน้าที่ไม่มีทางจับเขาได้แต่อย่างไรก็ตาม หัวหน้าตำรวจรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นอุบายของคนร้ายที่จะทำให้คดีไขว้เขว แต่จดหมายฉบับนี้กลับเพิ่มความสงสัยมากขึ้นไปอีกว่า คนร้ายในคดีนี้อาจเป็นหนึ่งในสองตำรวจนี้เอง มันบังเอิญมากเกินไป เพราะการส่งพอลและโอเว่นไปอีกเมืองหนึ่ง เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ มีเจ้าหน้าที่รู้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ช่วงเช้าของอีกวัน พอลและโอเว่นถูกส่งไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ พอลเข้ารับการทดสอบอยู่หลายครั้งและในที่สุดก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้ แต่เมื่อถึงตาของโอเว่นเขาบอกว่าเขาปวดหัวมาก และบอกว่าเขาไม่สามารถอยู่ในสภาวะที่เข้าเครื่องจับเท็จได้ สิ่งนี้หัวหน้าตำรวจไม่ได้พูดอะไร แต่มันสามารถยืนยันความผิดปกติของโอเว่นได้ หัวหน้าจึงจับกุมโอเว่นในฐานะผู้ต้องสงสัย จากนั้นได้มีพยานออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าในคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งวันหลังจากเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมซอนยา เขาเห็นโอเว่นกำลังเผาอะไรบางอย่าง ในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงได้ไปตรวจค้นที่โรงงานร้างแห่งนั้น เจ้าหน้าที่พบกระดุมจากกางเกงยีนตัวหนึ่ง และเครื่องประดับโลหะในกองขี้เถ้า สิ่งเหล่านี้สามารถระบุในภายหลังได้ว่าเป็นของซอนยา และนี่คือหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการดำเนินคดีกับโอเว่น เมื่อข่าวการจับกุมตัวโอเว่นแพร่กระจายออกไป มีโทรศัพท์จำนวนมากจากหญิงสาวในเมืองนี้ พวกเธอบอกว่าเคยถูกโอเว่นล่วงละเมิด ผลปรากฏว่าโอเว่นใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานในทางมิชอบ โดยเขาจะเลือกทำร้ายผู้หญิงที่มีอาการมึนเมา ที่เขาเลือกผู้หญิงมึนเมาเพราะบุคคลภายนอกจะไม่ตั้งคำถามเมื่อตำรวจเป็นคนอาสาพาพวกเธอไปส่ง และผู้หญิงที่มีอาการมึนเมาเหล่านั้นจะไม่มีแรงต่อสู้กับเขา และเขาสามารถข่มขู่ผู้หญิงเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายโดยอ้างว่าพวกเธอกระทำความผิด ในชุมชนเล็กๆที่เงียบสงบแห่งนี้เหยื่อมักจะลังเลที่จะรายงานว่าพวกเธอนั้นโดนละเมิดโดยเจ้าหน้าที่ จนกระทั่งโอเว่นถูกจับกุม พวกผู้หญิงที่เคยถูกเขาทำร้ายจึงออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม โอเว่นก่ออาชญากรรมแบบนี้กับผู้หญิงมาเป็นระยะเวลานานแล้ว โดยที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่ จนกระทั่งเขาบังเอิญเจอซอนยาในคืนที่เกิดเหตุ แม้ว่าซอนยาจะออกไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์แต่เธอไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ส่งผลให้เกิดการต่อสู้ขัดขืนเกิดขึ้นอย่างรุนแรง และซอนยาเห็นใบหน้าของโอเว่น เขากลัวว่าเธอจะรายงานเรื่องนี้ทำให้เขาตัดสินใจเลือกจบชีวิตเธอ เขาเลือกที่จะปิดปากเธอด้วยการก่อคดีฆาตกรรมร้ายแรง สองปีต่อมาการพิจารณาคดีเกิดขึ้นในวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้า โอเว่นถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมซอนยา เขาถูกตัดสินจำคุก หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี แต่เขาจะมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนเมื่อเขาติดคุกไปแล้ว สามสิบสี่ ปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน